สวัสดีครับภูผาพากินครับวันนี้จะพามากินน้ำขนมเส้นน้ำใสเมืองแพร่ครับผมมีเลือดมีหมูสับครับมีมะเขือส้มครับแล้ว โรยด้วยกระเทียมเจียว ใส่ผักครับ ใส่พริกต่อไป ยอกเลยครับ กลนก่อน เลือดไก่ครับทุกคน อย่างมากของมากเลย ไปครับ กินกูกับน้ำพริกน้ำย่อยครับ แบรนด์บ้านน้ำพริกร้อยล้านเจ้านี้อร่อยมาก โอเค ยอกครับ ใครสนใจสั่งจิ้มตะกร้าที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ